สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมค่ะ เข้าสู่รายการป้องปากอยากเล่าค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับพี่มี่วิรัตมาหาและแบมวารีสนอวาทีค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมเราสดๆได้ทางช่องหมายเลข 11 NBT TV อีสานนะคะส่วนใครไม่สะดวกนั่งอยู่หน้าจอ
ค่ะ
ก็สามารถไปดูผ่าน
ถูกต้องค่ะ
Facebook Live ได้นะคะ ทางแฟนเพจของ NBT UBON แล้วก็สามารถรับชมย้อนหลังด้านล่างนี้เลยค่ะ YouTube NBT 11 UBON นะคะ
ค่ะ ค่ะวันนี้ต้องบอกว่าข่าวที่เรานำมาวันนี้เป็นเรื่องราวดีๆส่งท้ายปีนี้เลย
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือผู้ที่ประสบเรื่องของปัญหาอุทกภัยในหลายพื้นที่นะคะก็คือตอนนี้เขามีการ เตรียมมาตรการนะคะภาษีช่วยค่าทั้งซ่อมบ้านแล้วก็ซ่อมรถ
นอกจากนั้นนะคะเรื่องของครม.มติสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีเรื่องที่จะมาเล่าสู่คุณผู้ชม
นะคะ
ทั้งเรื่องของเด็กที่ยังไม่เกิด อันนี้ต้องพูดอย่างนี้เลยเพราะว่าก่อนหน้านี้เราจะได้ยินว่าเรื่องของการให้เด็กแรกเกิดเงินสงเคราะห์บุตรเนี่ยต้อง
โอ้ ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่แรกเกิดถึง6ปีไม่เกิน6ปีแต่ทุกวันนี้เขาบอกว่ามีการเคาะออกมาใหม่ตั้งแต่อยู่ในครรภ์เลย4 เดือนนะคะเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรรวมถึงเบี้ยผู้สูงอายุก็มีการปรับเพิ่มด้วย
ถูกต้อง ค่ะ โอ้ ใช่ค่ะ
มุมของเกษตรกรนะคะก็มีเรื่องดีๆเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องของการคุมราคาข้าวเปลือกแล้วก็ชดเชยดอกเบี้ยสต็อกข้าวรวมถึงการเยียวยาอย่างที่น้องแบมบอก
ค่ะ อืม
มีการลงพื้นที่ไปท่านนายกขึ้นเหนือไปเชียงใหม่แล้วก็ไปเชียงรายต่อเนื่องไปดูว่ามาตรการทั้งระยะเร่งด่วนแล้วก็ระยะยาวจะมีอะไรบ้างวันนี้มีมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูข่าวแรกกันเลยนะคะที่พี่มี่ได้บอกไปนะคะทางครม.นะคะคณะรัฐมนตรีไฟเขียวแล้วตอนนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการปรับการจ่ายเงินอุดหนุนนะคะดูแลเด็กทารกแรกเกิดแบบทั่วหน้ากันเลยนะคะเพื่อพัฒนาเรื่องของคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนนะคะและสามารถพึ่งพาตนเองได้ตลอดจนการลดความเหลื่อมล้ำนะคะที่เกิดขึ้นในสังคมเขามีการขยายเพดานด้วยนะคะเรื่องของเบี้ยยังชีพแบบขั้นบันไดซึ่งสูงสุดนะคะถึงเดือนละ 1,250 บาทเลยทีเดียวโดยทางด้านนายวราวุฒิศิลปอาชาค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้มีการเปิดเผยค่ะในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ 29 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะได้เห็นชอบเกี่ยวกับข้อเสนอการพัฒนาหลักประกันบริการทางสังคมให้กับกลุ่มเป้าหมายที่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันของคณะกรรมการนะคะส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมแห่งชาติซึ่งก็มีทางท่านประธานนะคะเป็นนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีค่ะโดยกลุ่มนะคะที่เขามาดูแลในส่วนนี้มีกลุ่มเด็กและเยาวชนค่ะเขามีการปรับฐานกลุ่มเป้าหมายโครงการเงินอุดหนุนการเลี้ยงดูเด็กตั้งแต่แรกเกิดเลยนะคะโดยเริ่มจากเด็กนะคะในครรภ์ตั้งแต่4เดือนอย่างที่บอกไปจนถึง6 ปี
ค่ะ
ตรงนี้นะคะจะได้รับเงินนะคะในอัตรา 600 บาทต่อคนแล้วก็ต่อเดือนนะคะ นอกจากนี้เขาก็ยังมีการแก้พัฒนาระบบนะคะเรื่องของการศึกษาการเรียนรู้ที่ หลากหลายมากขึ้น มีการแก้กฎหมายเกี่ยวกับการศึกษา
อืม
คือขยายระยะเวลาของการศึกษาเนี่ยเขาบอกว่าจาก
ค่ะ
12 ปีเป็น 15 ปีตอนนี้ค่ะ
ค่ะ ในเรื่องของกลุ่มแม่และเด็กไปแล้วมาดูกลุ่มผู้สูงอายุบ้างนะคะในกลุ่มผู้สูงอายุยังได้ปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันได
อืมค่ะ ค่ะ
คืออายุ 60-69 ปีจะได้เดือนละ
7
700 บาทค่ะส่วนอายุ
ค่ะ
70-79 ปีเดือนละ850 บาท
อืม
80-89 ปีเดือนละ 1,000 บาทและตั้งแต่อายุ 90 ปีขึ้นไปเดือนละ 1,250 บาทเพื่อให้เพียงพอต่อค่าครองชีพนั่นเองซึ่งท่านวราวุฒินะคะก็ยังกล่าวเพิ่มเติมว่ากลุ่มผู้พิการหรือว่าคนพิการเนี่ยได้รับการปรับเบี้ยความพิการด้วยนะเพื่อให้สอดคล้องกับค่าครองชีพก็คือปรับเป็น
อืม อืม ค่ะ
1,000 บาทแบบถ้วนหน้า
ว้า ค่ะ
คำว่าถ้วนหน้าคือทุกคนที่เป็นผู้พิการและมีบัตรผู้พิการได้ 1,000 บาท
ได้ 1,000 บาท
เท่ากันหมดนะคะเป็นการส่งเสริมให้เกิดความสอดคล้องและที่สำคัญก็คือเรื่องของการจ้างงานคนพิการด้วยนะคะ
ค่ะ
ส่วนกลุ่มแรงงานก็ให้ความสำคัญในการยกระดับการคุ้มครองแรงงาน
อืม
นอกระบบโดยให้ความสำคัญในการปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้องและขยายสิทธิประกันสังคมที่ตรงตามความต้องการของแรงงานนอกระบบและพัฒนาทาง
ค่ะ
สวัสดิการบริการสนับสนุนครอบครัวที่เหมาะสมในรูปแบบของครอบครัวที่แตกต่างกันไปนั่นเองนะคะโอ้โห
อืม เขาเรียกว่าดูแลตั้งแต่อยู่ในครรภ์กันเลยจนถึง
ค่ะ
90 ปีขึ้นไป ได้รับเงินกันดูแลกันอย่างถ้วนหน้ารวมถึงผู้พิการด้วย
ใช่ค่ะเป็นกลุ่มเปราะบางที่รัฐบาลมองเห็นแล้วว่าทุกวันนี้ค่าครองชีพทั้งเรื่องของไม่ว่าค่าน้ำมูกน้ำมันค่าน้ำ
ค่ะ ของกิน
ปงน้ำปลา
ค่ะ
ทุกอย่างมันเป็นค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็ดีใจกับคุณแม่ด้วย
ถูกต้อง ค่ะ
พี่ว่านะเป็นนโยบายหนึ่งที่สนับสนุนให้ตอนนี้
อืม
เรื่องของการเกิดมากขึ้นคือเด็กค่ะ
ใช่ค่ะ
มติครม.นะคะตามที่กระทรวงเกษตรและค่ะ มติครม.นะคะตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมถึงกระทรวงพาณิชย์นะคะได้เสนอคือประกอบด้วยการเห็นชอบมาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกปีการผลิต 2567/68 รวมถึงการอนุมัติกรอบวงเงินงบประมาณรวมทั้งสิ้น 9,019.01 ล้านบาทค่ะโดยใช้แหล่งเงินทุนธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.นี่แหละค่ะขอรับจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีต่อไปตามที่ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เสนอนะคะมีดังนี้ค่ะโครงการสินเชื่อ ชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีปีการผลิต 2567/68 กรอบวงเงินรวมประมาณ งบประมาณนะคะประมาณ 8,362.76 ล้านบาทค่ะ
อืม
จำแนกออกเป็นค่าฝากเก็บ 4,500 ล้านบาท
ค่ะ
วงเงินชดเชย 2,088.71 ล้านบาทส่วนที่ 3 ก็คือกรณีที่มีการระบายข้าวของโครงการนะคะรัฐบาลก็จ่ายคืนและชดเชยให้ธกส.วงเงิน 1,774.05 ล้านบาทค่ะ ส่วนที่ 2 ค่ะ โครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่ม โดยสถาบันเกษตรกรปีการผลิต 2567/68 กรอบวงเงินงบประมาณรวมทั้งสิ้น 656.25 ล้านบาทค่ะ นอกจากนี้ยังเห็นชอบโครงการชดเชยดอกเบี้ยให้ผู้ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อกปีการผลิต 2567/68 และอนุมัติกรอบวงเงินงบประมาณจำนวน 585 ล้านบาท โดยให้จ่ายจากกองทุนรวมเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในโอกาสแรกก่อนนะคะ
ค่ะ
หากไม่เพียงพอทำยังไงล่ะ ก็ให้กรมการค้าภายในเสนอขอรับการจัดสรรงบประมาณตามความจำเป็นและเหมาะสมต่อไปตามที่ทางกระทรวงพาณิชย์ได้เสนอนะคะ ซึ่งก็เป็นไปตามที่คณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบข.ในการเสนอข่าวประชุมที่ผ่านมาก็คือ 1/2567 ก็ได้มีมติเห็นชอบเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะโครงการช่วยเหลือเกษตรกรในการช่วยเรื่องของค่าปัจจัยการผลิตนะคะก็คือไร่ละ 1,000 บาทต่อครัวเรือนเนี่ยคือไม่10ต่อครัวเรือนนี้มีไร่ไม่เกิน10ไร่นะคะ
ค่ะ
ก็จะนำเข้าสู่การประชุมครม.นะคะในช่วงของวันพรุ่งนี้นะคะวันที่3ธันวาคมนะคะเนื่องจากจะต้องรอเรื่องของขั้นตอนการเวียนความเห็นจากกระทรวงที่เกี่ยวข้องนั่นเองค่ะ
ค่ะ ก็มีข่าวดีออกมาแล้ว แต่เรื่องของที่เกษตรกรรอใจจดใจจ่ออย่างที่น้องแบมบอกไป
ค่ะ
คือไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 10 ไร่ต่อครัวเรือน
ถูกต้อง
รอฟังข่าวดีจะออกมาแนวทางไหนพรุ่งนี้ประชุมครม.นะคะส่วนคุณผู้ชมที่ไปเห็นลิงก์ไปเห็นอะไรอย่าเพิ่งไปเชื่อ
ใช่ค่ะ อย่าเพิ่งเชื่อ
รอก่อนรอครม.เขาแล้วก็รายการเรารวมถึงข่าวในทุกช่วงของ NBT TV สารจะมาอัปเดตค่ะ
ถูกต้อง ค่ะ ค่ะจากเรื่องของข้าวนี่มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะก็คือในช่วงที่ผ่านมาสถานการณ์น้ำท่วมอุทกภัยในพื้นที่ภาคเหนือ
ค่ะ
ตอนนี้หลังจากที่น้ำลดแล้วต้องมีการที่จะช่วยเร่งฟื้นฟูแล้วก็เยียวยาเพราะว่าเรื่องของสถานที่เกี่ยวกับตึกราบ้านช่องรถต่างๆเนี่ยได้รับผลกระทบมากมายเลยนะคะโดยจากการประชุมค่ะทางครม.นะคะสัญจรอีกหนึ่งประเด็นที่ประชุมแล้วก็เห็นชอบในหลักการโครงการฟื้นฟูนะคะพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาอุทกภัยในจังหวัดเชียงใหม่และก็เชียงรายเพื่อซ่อมแซมในเรื่องของระบบคมนาคมนะคะเขื่อนป้องกันตลิ่งและระบบการระบายน้ำรวมถึงโครงการค่ะฟื้นฟูและกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการท่องเที่ยวในพื้นที่ หลังจากที่มีการประชุมครม.สัญจรค่ะทางที่ประชุมก็ได้เห็นชอบในหลักการตามที่สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมเสนอนะคะโครงการเร่งด่วนระยะยาวของจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดเชียงรายในวงเงินกว่า 19,000 ล้านกว่าบาทด้วยกันนะคะเพื่อนำมาแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ โดยจังหวัดเชียงใหม่นะคะมีการของงบประมาณในการแก้ไขถนนที่พังจากอุทกภัยที่เกิดขึ้นส่วนจังหวัดเชียงรายค่ะเป็นการขอในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานนะคะเกี่ยวกับถนนน้ำประปาไฟฟ้าสถาน รณูปโภคต่างๆที่เกี่ยวข้องรวมถึงการเยียวยานะคะให้กับพี่น้องประชาชน
ค่ะซึ่งโครงการต่างๆนะคะก็มีทั้งระยะสั้นระยะยาวแต่จังหวัดเชียงใหม่มีโครงการระยะยาวก็คือด้านการพัฒนาซ่อมแซมโครงสร้างพื้นฐานอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะเรื่องอะไรก็คือพอโครงสร้างมันเสียหายมันก็ต้องมีการซ่อมแซมโครงสร้างพื้นฐานเพื่อป้องกันและบรรเทาผลกระทบจากอุทกภัยชื่อนี้เลยวงเงินงบประมาณ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
5,200 ล้านบาทซึ่งตรงนี้เป็นแนวทางของรัฐบาลนะคะว่าหากคาดการณ์ว่าปีหน้าปริมาณฝนจะมากจะน้อยก็มันเป็นการทั้งป้องกันแล้วก็ฟื้นฟูนั่นเองนะคะเพราะว่าอุทกภัยแต่ละปีเราก็ต้องดูด้วยเรื่องของฝนฟ้าอากาศเรื่องของการคาดการณ์ปริมาณฝนเป็นการแก้ไขทั้งระยะสั้นและระยะยาวนอกจากนี้นะคะที่ประชุมครม.ยังเห็นชอบตามที่กระทรวงการคลังเสนอมาตรการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนด้วยนะคะนอกจากนี้ท่านนายกก็บอกว่าไม่ได้ทิ้งใครนะ
ค่ะ ไม่ได้ทิ้ง
ทั้งภาคเหนือหรือภาคใต้ที่ตอนนี้ประสบอุทกภัยอยู่ท่านนายกบอกว่ามีการสั่งการรัฐมนตรีในส่วนที่เกี่ยวข้องลงไปแล้วซึ่งท่านนายกจะลงพื้นที่อะไรวันไหนเดี๋ยวก็รอติดตามกันนะคะ
ใช่ครับ ถูกต้อง ค่ะ ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของอุทกภัยที่มันเป็นภัยธรรมชาติที่เราไม่สามารถที่จะห้ามได้นะคะแต่ว่าตอนนี้ก็คือเราเร่งให้กำลังใจโดยเฉพาะภาคใต้ที่ตอนนี้กำลังประสบปัญหาเรื่องนี้กันอยู่นะคะ
ถูกต้องค่ะอีกเรื่องหนึ่งนะคะคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของการแก้ปัญหาฟาร์มสุกรส่งกลิ่นเหม็นอันนี้เป็นปัญหาที่บางทีคนในพื้นที่คุยกันแล้วแหละแต่หน่วยงานที่จะเข้าไปช่วยเหลือหรือว่าเข้าไปเร่งรัดให้มันดีมากขึ้นแก้ไขได้ตรงจุดมากขึ้นอันนี้ถือว่าสำคัญค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะดำเนินการแก้ไขปัญหาฟาร์มเลี้ยงสุกรที่ส่งกลิ่นเหม็นเนื่องจากระบบบริหารจัดการของโรงเรือนยังไม่ได้มาตรฐาน
ค่ะ
ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและคุณภาพชีวิตของประชาชนผู้ตรวจการแผ่นดินจึงลงพื้นที่ไปเลยนะคะไปตรวจสอบไปตรวจหาข้อเท็จจริงกับทุกฝ่ายพบว่าโรงเรือนเกินกำหนดนะคะแล้วก็เจ้าของกิจการยังไม่ได้ขออนุญาตดำเนินกิจการเลี้ยงสุกรจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อความต้องการเนื้อหมูในตลาดเพิ่มขึ้น ส่งผลให้กิจการฟาร์มเลี้ยงสุกรขยายตัวอย่างรวดเร็ว ซึ่งในบางแห่งพบว่าระบบบริหารจัดการของโรงเรือนเลี้ยงสุกรยังไม่ได้มาตรฐาน มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และคุณภาพชีวิตของประชาชน ดังกรณีของคุณตุ้ม ผู้ร้องเรียนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาดังกล่าว จึงได้ร้องเรียนต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และได้มีข้อตกลงให้ฟาร์มสุกร งดการก่อสร้างโรงเรือนเพิ่มเติม แต่ก็ยังมีการฝ่าฝืนสร้างโรงเรือนเพิ่มเติมอีก2หลัง เมื่อเรื่องหมูหมูเริ่มไม่หมู คุณตุ้มจึงยื่นร้องเรียนมายังผู้ตรวจการแผ่นดิน ผู้ตรวจการแผ่นดินได้ลงพื้นที่ติดตาม และแสวงหาข้อเท็จจริง ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พบว่ามีการก่อสร้างโรงเรือนเพิ่มเติมจริง อีกทั้งเจ้าของกิจการยังไม่ได้ขออนุญาตดำเนินกิจการเลี้ยงสุกรด้วย ประกอบกับผลการตรวจสอบคุณภาพอากาศ มีค่าสูงเกินกว่าเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนด ส่งกลิ่นเหม็นรุนแรง จนกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันของประชาชน เพื่อบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนในเบื้องต้น หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงได้ให้เจ้าของกิจการ แก้ไขบ่อน้ำเสียจากมูลสุกร ด้วยการสูบสิ่งปฏิกูลออก เติมจุลินทรีย์บำบัดน้ำเสียพ่นน้ำยาหรือสารเคมีกำจัดกลิ่น พร้อมจัดเก็บมูลสุกรให้ถูกสุขาลักษณะ รวมถึงการลดจำนวนสุกรลง หรือเคลื่อนย้ายสุกรไปเลี้ยงในโรงเรือนอื่นๆ ส่วนในระยะยาวให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดประชุมประชาคมหมู่บ้านเพื่อหาฉัน
ค่ะ
ค่ะนี่แหละค่ะก็เป็นการแก้ปัญหาคืออย่างที่บอกนะคะว่าอะไรก็ตามทั้งเรื่องของการเกษตรเรื่องของปศุสัตว์ถ้าบริหารจัดการได้ดีไม่กระทบกับสิ่งแวดล้อม
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็จะถือว่าอยู่ได้ร่วมกับครอบครัวกับสังคม
ใช่ค่ะ เพราะว่าเรื่องของการทำโรงงานหรือว่าการทำอะไรที่มันเป็นรูปแบบใหญ่เนี่ยเราต้องคำนึงถึงคนที่อยู่รอบข้างเราด้วย
อืม ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราทำไปแล้วเนี่ยถ้ามันส่งผลเสียหรือว่าส่งผลกระทบ อาจจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถทำธุรกิจหรือว่างานตัวนั้นได้อย่างต่อเนื่องเพราะว่าคนรอบข้างเขาก็ไม่ได้เห็นดีเห็นงามด้วยนะคะ
อืม ก็อันนี้เข้าใจคุณผู้ชมเลยนะคะถ้าพบปัญหาแบบนี้สามารถร้องเรียนได้นะคะกรมควบคุมมลพิษในเรื่องของภาวะมลภาวะทางกลิ่นทางเสียงได้หมดเลยแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะลงไปแก้ปัญหาให้นะคะเอาละค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ายังมีมติครม.เกี่ยวกับเรื่องของการซ่อมบ้านซ่อมรถให้กับผู้ประสบอุทกภัย
ร้องเรียนได้นะคะ ถูกต้อง ใช่ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ
รวมถึงอยากเชิญชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวงานกาชาดด้วยจะเป็นอย่างไรกลับมาในช่วงหน้าค่ะ
เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และฉลองการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูต 50 ปีไทยจีนในปีพุทธศักราช 2568 รัฐบาลขอเชิญชวนร่วมสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วจากสาธารณรัฐประชาชนจีนมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวณประเทศไทยระหว่างวันที่ 5 ธันวาคม 2567 ถึง 14 กุมภาพันธ์ 2568 ณ บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง กรุงเทพมหานคร
เฮ้ยเพื่อนนายเป็นไรนี่
เตรียมรับภัยหนาวไง
หนาวกี่โมงก่อน
ก็นี่ไงที่เขาประกาศเตรียมรับมือกับภัยหนาว
ไม่ใช่เตรียมรับมือกับฤดูหนาวไม่ถึงขั้นภัยหนาว
<coughs>
เอ้าเป็นอะไรอีกเนี่ย
ก็ภูมิแพ้นะสิหนาวขึ้นจมูกเลยฮัด
อ๋อนอกจากอากาศหนาวนะยังมีโรคอื่นๆอีกไม่ว่าจะเป็นโรคปอดบวมหรือโรคไข้หวัดแต่ที่สำคัญนะ ภัยหนาวอ่ะอุณหภูมิต้องต่ำกว่า15องศานะ
โอ้ยก็ไม่บอกแต่แรกแล้วเรามีวิธีเตรียมรับมือยังไงบ้างหรอ
ใส่เสื้อผ้าให้อบอุ่นห่มผ้าให้หนาดื่มน้ำอุ่นพักผ่อนให้เพียงพอด้วยรักและห่วงใย
ร่วมกันป้องกันภัยหนาวเพื่อทุกชีวิตในสังคมไทย เพราะการป้องกันโรคภัยจากอากาศหนาว เริ่มต้นจากการดูแลตัวเอง
สภากาชาดไทย เชิญเที่ยวงานกาชาดประจำปี 2567 ภายใต้แนวคิดทศมราชา 72 พรรษา ถวายพระพร พบกับกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ แสงแห่งพระบารมี ว่าวเฉลิมพระเกียรติ โคมถวายพระพร แฟชั่นโชว์มนต์เสน่ห์ผ้าไทย พบกับสินค้าอุปโภคบริโภค พร้อมกิจกรรมและความบันเทิงที่หลากหลาย และสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ที่ www.iredcross.org 11-22 ธันวาคมนี้ ณ สวนลุมพินี
กลับมาติดตามรายการป้องปากอยากเล่ากันต่อนะคะประเด็นที่เราได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้เกี่ยวกับเรื่องของปัญหาอุทกภัย
ค่ะ อืม
สิ่งที่ตามมาในช่วงของเรื่องของน้ำท่วม
น้ำลดแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้าง
โอ้โห บ้านเรือนหนึ่ง
อืม
บ้านเรือนนี้มีเรื่องของดินโคลนน้ำที่มันเปรอะเปื้อน รวมถึงสิ่งที่สำคัญนั่นก็คือยานพาหนะ
ค่ะ
นั่นก็คือ
ที่จอดไว้อะเนาะ
ที่จอดไว้ <laughs> ก็คือรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ของเรานี่แหละนะคะ พอมันโดนน้ำแล้วบางคันเนี่ยไม่ได้มีระบบฟังก์ชันที่ป้องกันน้ำได้ มันเกิดการเสียหายค่ะคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
ทางคณะรัฐมนตรีเองนะคะ ก็ได้มีการอนุมัติหลักการร่างกฎกระทรวงค่ะ ในการช่วยเหลือทางภาษีเพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่าย ให้กับพี่น้องประชาชนนี่แหละที่ประสบปัญหาอุทกภัยนะคะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ โดยเรื่องแรกเป็นการช่วยค่าซ่อมบ้านนะคะ ให้กับบุคคลธรรมดาเป็นการหักลดหย่อนภาษีเงินได้สำหรับค่าซ่อมแซม หรือว่าวัสดุอุปกรณ์นะคะในการซ่อมแซมอาคารหรือว่าทรัพย์สินมีการประกอบที่ติดตั้งกับตัวอาคารเรือนนะคะหรือว่าการซ่อมแซมห้องชุดในอาคารชุด ที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัยในช่วง 16 สิงหาคมที่ผ่านมาจนถึง 31 ธันวาคมนะคะที่อยู่ในพื้นที่การประกาศเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัย หรือว่าอีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่าเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน ซึ่งเขามีการจ่ายตามจริงนะคะกรณีที่มีมากกว่า 1 แห่งโดยรวมทุกแห่งนะที่ทุกคนรวมมานะต้องไม่เกิน 100,000 บาทนะคะตรงนี้เป็นการช่วยในเรื่องของค่าซ่อมบ้าน
อืมค่ะ
ส่วนที่ 2นะคะเป็นการช่วยเรื่องของค่าซ่อมรถ
ก็ให้บุคคล ธรรมดาที่หักลดหย่อนภาษีเงินได้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการซ่อมแซมหรือค่าวัสดุอุปกรณ์ในการซ่อมแซมรถหรืออุปกรณ์รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกในรถที่เสียหายจากอุทกภัยช่วงวันที่
ค่ะ
16 สิงหาคมถึง 31 ธันวาคม 67 และอยู่ในพื้นที่ประกาศเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยหรือเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินตามที่จ่ายจริง
ค่ะ
กรณีหากมีมากกว่า 1 คันรวมทุกคันเนี่ยต้องไม่เกิน 30,000 บาทก็คือถ้าคุณผู้ชมคันเดียวคุณผู้ชมไม่เกิน
30,000 บาท
30,000 ก็ไม่เป็นไรก็อยู่ในเงื่อนไขแต่ถ้ามี 2คัน 3 คัน
ใช่ค่ะ มีหลายคัน
คือรวมคิดรวมแล้วถ้าสมมุติว่าเกิน 30,000 อันนั้นอาจจะต้องจ่ายเองแต่ถ้า 3 คันนี้หักไม่เกิน
ถูกต้อง
30,000 ก็เดี๋ยวเขาเยียวยานะคะ
ถูกต้องค่ะ
อืม
ทีนี้เขามีเรื่องของการขยายเวลานะคะในการยื่นแบบแสดงรายการแล้วก็ชำระภาษี สามารถไปทำได้นะคะที่สำนักงานสรรพากรนะคะพื้นที่สาขาสำหรับพื้นที่ราชการประกาศให้เป็นเขตประสบสาธารณภัยนะคะหรือว่าเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินในช่วงของวันที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมาจนถึง 31 ธันวาคมนะคะในปีนี้นะออกเป็นนะคะออกไปเป็นภายในวันที่
อืม
27 ธันวาคมนะคะซึ่งเป็นการทำการวันสุดท้ายตามปฏิทินภาษีอากรก็คือวันที่ 27 ธันวาคมนะเป็นวันสุดท้ายนั่นเองนะคะตรงนี้ก็เป็นเรื่องของการออกมาช่วยเหลือเยียวยานะคะสำหรับใครที่ตอนนี้ยังเขาเรียกว่ายังไม่ได้รับการเยียวยาหรือว่ายังไม่สามารถที่จะซ่อมแซมได้ก็มีเงินส่วนนี้นะคะเข้ามาสมทบแล้วก็ช่วยเหลือสำหรับผู้ที่ประสบปัญหาเรื่องของอุทกภัยนั่นเองค่ะ
ค่ะให้กำลังใจนะคะเพราะว่าพื้นที่ที่ประสบภัยอย่างที่เราเห็นผ่านมาภาคเหนือนะโดยเฉพาะเชียงรายนี่ดินโคลนที่มากับน้ำเนี่ยก็คือยังคงอยู่
ค่ะ หนัก หนักเลย ถูกต้องค่ะ
บ้านบางหลังนี่เห็นบอกว่าต้องทุบแล้วก็สร้างใหม่เลยก็คือไม่สามารถฟื้นฟูได้ในโครงสร้างเดิมนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความไม่ปลอดภัยนั่นเองนะคะมาดูเรื่องต่อมานะคะเกี่ยวกับเรื่องของการ
โอ้เห็นใจนะคะ ถูกต้องค่ะ
kick off มอบบัตรประชาชนให้กับกลุ่มผู้ได้รับอนุญาตเกี่ยวกับสัญชาติเราจะเห็นว่าก่อนหน้านี้เราได้ยินเกี่ยวกับมติครม.ที่บอกว่าเรื่องของการติดต่อเกี่ยวกับการไปขอสัญชาติมันนานมากๆแล้วก็รัฐบาลเองก็เห็นเรื่องความสำคัญในด้านนี้ก็มีการสั่งการเกี่ยวกับเรื่องของว่าทำยังไงให้ระยะเวลามันย่นมาหน่อยได้ไหม
ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง มันเร็วขึ้น
ให้มันเร็วขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกเพราะว่าการขอสัญชาติมันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของสวัสดิการต่างๆด้วยนะคะท่านนายกมอบบัตรประชาชนให้กับบุคคลที่ได้รับอนุญาตสัญชาติไทยในพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะคะโดยย้ำว่าขอให้เป็นกลไกสำคัญในการช่วยการพัฒนาประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าค่ะนางสาวแพทองธารชินวัตรนะคะนายกรัฐมนตรีมอบบัตรประจำตัวประชาชนให้แก่บุคคลที่มีปัญหาสถานะทางทะเบียนที่ได้รับอนุมัติสัญชาติในพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายสัญชาติไทยมอบให้เลยนะคะพร้อมแสดงความยินดีกับพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ที่ได้รับมอบสัญชาติซึ่งเป็นสิ่งที่รอกันมานานนะคะนี่มีน้องๆขึ้นไปรับแบบนี้เลยนะคะ
ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ
โดยรัฐบาลได้ผลักดันแล้วก็ลดเรื่องของหลักเกณฑ์การดำเนินงานที่ใช้เวลานานให้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น เพื่อให้พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ได้รับสัญชาติไทยอย่างทั่วถึงซึ่งหลักเกณฑ์ใหม่นะคะเพิ่มกลไกการตรวจสอบแล้วก็ที่สำคัญเรื่องของความปลอดภัยก็ไม่ต้องกังวล
ค่ะ
รัฐบาลมีหน่วยงานที่ตรวจสอบอยู่แล้วก็คือให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นไม่ว่าใครจะเดินเข้ามาเลยไม่ได้นะต้องมีการตรว้จสอบแล้วก็มีฐานข้อมูลว่าอยู่มานานแค่ไหนพศเท่าไหร่ด้วยนะคะเรื่องของฐานหลักเกณฑ์เนี่ยต้องชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ
ไม่ได ถูกต้องค่ะ ค่ะ ค่ะโดยทางท่านนายกก็มีการย้ำนะคะว่าทางรัฐบาลเองพร้อมที่จะสนับสนุนนะคะในเรื่องนี้และต้องขอบคุณทางองค์การระหว่างประเทศที่ให้ความร่วมมือกับไทยมาโดยตลอดนะคะต่อไปนี้ผู้ที่ได้รับบัตรประชาชนเนี่ยจะสามารถเข้าถึงนะคะในเรื่องของระบบสวัสดิการต่างๆของรัฐได้ในฐานะที่ทางท่านนายกรัฐมนตรีเป็นคณะรัฐบาลนะคะก็รู้สึกภูมิใจนะคะที่จะได้ มีโอกาสดูแลพี่น้องประชาชนอย่างทั่วถึงทุกๆคนเลย ก็ขอให้ร่วมกันนะคะพัฒนาประเทศชาติของเราเนี่ยให้มีการก้าวหน้าแล้วก็พัฒนาต่อไปนั่นเองค่ะ
อันนี้คือเป็นมุมของท่านนายกนะคะมาฟังมุมของผู้ที่ได้รับสัญชาติไทยบ้าง
ถูกต้องค่ะ อืม
กล่าวขอบคุณท่านนายกแล้วก็รัฐบาลบอกว่าดีใจมากๆรู้สึกดีใจมากเลยที่วันนี้ได้รับสัญชาติไทย
ค่ะ
เพราะทุกคนเป็นลูกหลานชาวเขาและชนกลุ่มน้อยที่เกิดและเติบโตในประเทศไทยมานานแล้วก็นอกจากนั้นยังสัญญานะคะว่าจะเป็นพลเมืองไทยที่ดีให้ความร่วมมือกับทางราชการเพื่อที่จะพัฒนาหมู่บ้านชุมชนตลอดจนร่วมกันพัฒนาประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป
อืม
อันนี้ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะและที่สำคัญคือเวลาเราไปเที่ยวภาคเหนือเราก็จะเห็นพี่น้องชาวเขากลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวเขาอนุรักษ์เรื่องของสภาพแวดล้อม
ใช่ค่ะ เป็นข่าวดีมาก ค่ะ ถูกต้องค่ะ อืม
ช่วยการอนุรักษ์ป่าและที่สำคัญยังเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่อันนี้ก็ต้องแบบว่าใครไปก็ฝากไปทักทายหน่อย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มีโอกาสได้ไป เคยไปก็คือไปเจอพวกเขาจริงๆน่ารักกันมากเลย ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่ทำให้เขาได้มีโอกาสเรื่องของสวัสดิการ แล้วก็การอยู่ในสังคมเรื่องของการเล่าเรียนต่างๆ การรักษาพยาบาลก็ถือว่าเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของเราเนี่ยถือว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่น่ารักมากๆนะคะให้โอกาสกับทุกๆคนเลยที่อยู่ในพื้นที่ของบ้านเรานั่นเอง
ค่ะ ต่างประเทศก็ยกย่องเรื่องนี้ด้วย
ถูกต้องค่ะ
นะคะ
สำหรับใครนะคะเดี๋ยวไปปิดท้ายเรื่องนี้หน่อย ใครที่ตอนนี้ในช่วงของท้ายปีแบบนี้ยังไม่มีที่ที่จะไปนะคะ หรือว่าอยากไปร่วมกิจกรรมเรื่องของงานกาชาดต่างๆ ตอนนี้นะคะที่กรุงเทพมหานครค่ะ อยากเชิญชวนคุณผู้ชมหน่อยค่ะ ไปร่วมงานกาชาดนะคะ งานสภากาชาดไทยประจำปี 2567 ค่ะ ที่สวนลุมพินี เขาเริ่มนะคะตั้งแต่วันที่ 11 ธันวาคมนี้ ซึ่งมาภายใต้แนวคิดนะคะ ทศมราชา 72 พรรษาถวายพระพรค่ะ โดยงานกาชาดในปีนี้นะคะกำหนดจัดขึ้นนะคะในช่วงของวันที่ 11 ถึง 22 ธันวาคมนะคะ 12 วัน 12 คืนกันเลย จัดขึ้นที่สวนลุมพินีเขตประทุมวันกรุงเทพมหานคร ปีนี้ค่ะอย่างที่บอกไปนะคะจัดขึ้นภายใต้ชื่อ ทศมราชา 72 พรรษาถวายพระพร เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบรมราชูปถัมภกนะคะสภากาชาดไทย เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นการหารายได้โดยเสด็จพระราชกุศลบำรุงสภากาชาดไทยอีกด้วยค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมก็จะได้พบกับกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติทศมราชา 72 พรรษาถวายพระพร
ค่ะ
ด้วยระบบแสงสีเสียงตระการตาใครที่อยากไปลุ้นเสี่ยงโชคนะคะก็ไปลุ้นได้อวยพรผู้ชมได้โชคใหญ่ๆกลับมานะคะก็คือ
<chuckles> ค่ะ <chuckles>
12 วัน 12 คืนมันต้องมีสักวันแหละที่เป็นโชคของเรานะคะไปวันไหนก็ได้นะคะที่สำคัญได้บุญได้กุศลด้วยอิ่มอร่อยกับร้านอาหารสภากาชาดไทยแล้วก็ร้านสตรีทฟู้ดกว่า100ร้านค้าเลยทีเดียวสนุกสนานกับเกมการละเล่นและกิจกรรมความบันเทิงอีกมากมายอย่างที่บอกนะคะเริ่ม
มันต้องมีแหละ ใช่ค่ะ
11 ธันวาคมนี้แล้วจนถึง 22 ธันวาคมจัดที่สวนลุมพินีนะคะช่วงเวลาที่ไปเดินงานนะคะตั้งแต่ 11 โมงเช้าเลยจนถึง
ค่ะ
4 ทุ่ม
โอ้
ส่วนวันสุดท้ายคือวันที่ 22 เนี่ยจะปิดตอน 5 ทุ่ม ใครที่ฟังอยู่บอกว่าอุ้ยทำยังไงล่ะไม่ได้ไปด้วยตัวเองทำยังไง
ทำยังไงคะ
มีแพลตฟอร์มออนไลน์ด้วย คุณผู้ชมสามารถเข้าไปร่วมสนุก
โอ้ ค่ะ
ร่วมช็อปได้นะคะ เข้าไปที่ www.iredcross.org นะคะตลอด 24 ชั่วโมง ดูนะคะเว็บไซต์อยู่ด้านล่าง คุณผู้ชมแคปหน้าจอได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
มีความสนุกให้คุณผู้ชมได้ ร่วมบางคนบอกว่าแต่ละปีเนี่ยต้องไปดูหมอดูนะเข้าไปในเว็บไซต์ไปทำนายดวง
อืม ค่ะ โอ
มีไปเก็บแต้ม
้
แล้วใครที่รอเสื้องานกาชาดแต่ละปีก็จะมีไฮไลท์
ค่ะ
ปีนี้บอกเลยว่าสวยเหมือนกัน
สวยมาก
มีขายด้วยนะคะ มีทั้งเสื้อกาชาดแล้วก็กางเกง กางเกงนี่จะเริ่มราคา 299 ถึง 350 บาท
ๆค่ะ
ส่วนเสื้อนะคะ 350 บาท ดีไซน์ผ้าปีนี้เขาดีไซน์สวยมาก เป็นผ้าไหมญี่ปุ่น ผ้าพริ้ว
อืม
นุ่ม รื่น
ว้าว
และที่สำคัญแห้งง่าย ใครที่ไม่ชอบรีด เขาบอกว่ายับยากนะ
โอ
ไม่ต้องรีดสะบัดสะบัดก็ใส่ได้
้ ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะโดยเฉพาะวันสุดท้ายเนี่ย
สุดยอดเลย
วันสุดท้ายเขาบอกว่าเปิด 24 ชั่วโมงถ้าสังเกตดีๆนะคะบนจอเมื่อสักครู่นี้เปิด 24 ชั่วโมงใครที่บอกว่าฉันนี่แหละวันสุดท้ายฉันมาลุยเลยทั้งคืน 24 ชั่วโมงเขาจัดให้แบบเต็มเหนียวเลยวันสุดท้าย
พี่จะบอกว่า 24 ชั่วโมงเนี่ยในเว็บไซต์
อะไรคะ
แต่ที่งานจริงๆ5 ทุ่ม
ว้า
ว้าทำไม ต้องไปนะ 12 วัน
ต้องไปค่ะต้องไปสักวันหรือว่าใครสะดวกไปทุกวันไปเลย
<laughs>
ไปลุ้นโชคไปเสี่ยงโชคเพราะว่ามันต้องมีสักวันแหละเป็นของเรามันต้องได้สักรางวัลหนึ่งนะกลับมา
แต่ละปีก็จะมีการอวดกัน ถือคนละแก้วนะคุณจะเอาค่ายไหน
อ๋อ
จะเอาไมหรือจะเอาโลหรือจะเอาโอ
ค่ะ อา
ก็แล้วแต่นะคะ ก็คือโอวัลตินกับไมโล
อ๋อ
แต่ละคนก็จะไปเข้าแถวกัน นี่เป็นสีสันคุณผู้ชมบอกคุณผู้ชมเลยค่ะ วางแผนไว้ได้เลย 11 ถึง 22 ธันวาคม สะดวกไปวันไหนก็ไปได้เลย แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ ถ้าไม่สะดวกก็เข้าเว็บไซต์ได
ถูกต้องค่ะไปเสี่ยงโชคไปลุ้นโชคไปร่วมงานดีๆที่เขาจัด
้นะคะ
12 วัน 12 คืนนี่มืออ่อนเลยนะเพราะว่าอยากไป
ปักหมุดรอเลยนะคะเอาวันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับรายการป้องปากอยากเล่านะคะ
<laughs> ปักหมุดรอกันเลย ถูกต้องค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้ดีๆแบบนี้ช่วงเวลาดีๆแบบนี้ทางช่อง
ค่ะ
11 NBT TV อีสานนะคะ วันนี้มีน้องแบมพร้อมด้วยทีมงานลาไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เวลา 16:05 น.ถึง